รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ทั้งที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงมอดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อน
แม่ต้อยลองทายสิคะว่าตอนเนี้ยหวาอยู่ที่ไหน
ทาดา Welcome back home ค่ะ รัน
คนอะไรโจรขึ้นบ้านแทนที่จะเป็นเดือดเป็นร้อนนี่อะไรมานอนค้างบ้านแฟนเก่าแบบสบายใจพี่หวาคะ เดี๋ยวหนูเอาผ้าปูนอนที่พื้นให้นะคะ
นี่ ให้ยี่หวานอนพื้นนี่มันไม่ถูกต้องนะเขาเป็นแขกเขาต้องนอนเตียงสิ
รัน
เฮ้ย อะไรอะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เกรซ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ตกลงเธอจะเป็นแฟนใครกันแน่เธอเลือกมาเลย
เธอใจเย็นก่อนดิ เธออธิบายให้เราฟังก่อนได้ไหมอะ เราทำอะไรผิดอ่ะ
เธอนอนกอดผู้หญิงคนอื่นบนเตียงของเราคนที่ต้องอธิบายคือเธอต่างหาก เธอตอบมาเลยว่าเธอจะเลือกใคร
นี่ เรากอดพี่หวาเหรอ
ก็ใช่นะสิ
พี่ เกรซคือ นันขอโทษนะ คือเราคิดว่าเรากอดเธอตลอดเลยอะ เรา ไม่ตั้งใจอะ เราไม่รู้ตัว
แล้วพี่ล่ะคะ รู้ว่ามีคนมานอนกอดไม่รู้ตัวบ้างเลยเหรอ
ก็รู้นะ รู้ตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่ทำยังไงได้ล่ะ ก็มันชินน่ะ เพราะว่าตอนที่พี่กับรันเป็นแฟนกันน่ะ เราก็นอนกอดกันแบบเนี้ย
พี่หวา ปล่อยพี่
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ไงคะ ทำไมไม่บอกให้เขาปล่อย
เอาก็ฉันง่วงอ่ะ แล้ว อีกอย่างรันเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายด้วย ถ้าเกิดว่ารันเขาจะทำอ่ะก็ว่าไปอย่าง เอ๊ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยเหมือนว่า จะมีมือมาล้วงที่หน้าอก <gasps> จำไม่ได้จริงๆอ่ะ มันสลืมสลือมากเลยอ่ะรัน เธอได้ทำหรือเปล่า หึ
พี่เลิกพูดจาเหลือเธอได้แล้ว ถ้าเราทำขนาดนั้นน่ะเราก็ต้องตื่นแล้วดิ
จริงสิ เพราะว่าเธออะเป็นคนตื่นง่าย แล้วยิ่งเช้าๆแบบเนี้ยเธอก็น่าจะ กำลังตื่นอยู่ใช่ไหมหึ ไหน ขอดูหน่อยสิ
เฮ้ย
รันตื่นอยู่จริงด้วยอะ
พี่ เล่นอะไรเนี่ย
อะไรทำไมล่ะทุกทีเธอยังให้ฉันดูเลย
อย่า
ขอดูนิดนึงไม่ได้หรอขอดูหน่อย ขอดูหน่อยนะขอดูหน่อย
ไม่
ขอดูหน่อย
พี่หวา
อะไร
เอาเกส
รัน ขอดูหน่อย
หวา ไม่เอาไม่เล่น
รัน มาแล้วโอ๊ยรัน มาทำน้อย
เกรซ ไปกันเถอะ
นั่งลงก่อน เรามีเรื่องจะคุยกับเธอหน่อย
ถ้างั้นเราไป คุยบนรถไหมครับ พอดีตอนนี้มันก็สายแล้วอะ
ไม่ เราจะคุยตรงนี้ เราอยากมองหน้าเธอ อยากมองเข้าไปในตาของเธอ ว่าเธอคิดอะไรอยู่
ตรงนี้เลยเหรอ มันจะไม่สะดวกเปล่า
แล้วเธอจะให้ไปคุยที่ไหน ห้องเราก็ไม่มีให้คุยแล้ว โดนคนอื่นยึดไปแล้วนี่ไง
ถ้างั้นก็คุยตรงนี้แหละมา เธอมีอะไรว่ามาเลย เดี๋ยวเราตั้งใจฟัง
เราอยากรู้ ว่าเธอยังโอเคกับเราอยู่ไหม หรืออยากพอแค่นี้
โอเคสิเกรซ แล้วทำไมเธอถามแบบนั้นนะ เราก็รักเธอเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่ เธออาจจะรักเรา แต่แม่เธอ ดูอยากให้เธอรักกับพี่หวามากกว่า รัน ถ้าเธออาจใจที่จะคบกับเราต่อ แล้วอยากกลับไปหาพี่หวา เธอบอกเราได้เลยนะ เธอไม่ต้องกลัวว่าเราจะเสียใจ เดี๋ยวเราจะถอยเอง
ไม่เอานะเกรซ เธออย่าพูดประชดเราได้ไหม เราไม่ชอบอะ
เราไม่ได้ประชด เราจริงจัง แล้วเราก็พูดจริงด้วย เราเหนื่อยแล้วอะ ที่เราต้องพยายามอดทนกับแม่เธอ แล้วก็พี่ยี่หวา เราไม่รู้ว่าเรื่องพวกเนี้ย มันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน แล้วดูเหมือนว่าเราทำอะไร แม่เธอจะไม่มีทางยอมรับเราได้เลย
เกรซ ถ้างั้นเราก็ต้องขอถามเธอกลับอะ ว่า เธอยังรักเราอยู่ไหมอะ
รักสิ ถ้าไม่รัก เราคงไม่ทนถึงขนาดนี้หรอก
ถ้าเธอยังรักเราอยู่อะ งั้นเธออย่ายอมแพ้ได้ไหมอะ เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นเองนะ ชีวิตเราอะ เราต้องเดินไปด้วยกันอีกตั้งไกลนะ
แล้วเราต้องมาเจอกับสถานการณ์ที่มัน toxic แบบนี้จริงๆเหรอ ทั้งๆที่เรื่องพวกเนี้ย มันไม่ควรเกิดขึ้นกับเราเลย
ก็เพราะเรารักกันไง วันหนึ่ง เราจะเอาชนะมันให้ได้ แล้ววันนั้นน่ะ ความรักของเรามันจะโคตรมีค่าเลยนะเกส แต่ถ้าเธอยอมแพ้ วันข้างหน้า เธอจะต้องมานึกเสียดายทีหลัง ที่เธอยังไม่พยายามทำถึงที่สุดก่อนน่ะ เกรซ เราจะจับมือเดินไปด้วยกันนะ เราจะไม่มีวันปล่อยมือเธอเด็ดขาดอะ
นอกจากจับมือแล้ว เราไม่เห็นเธอจะทำอะไรเพื่อรักษาความรักของเราเอาไว้เลย เธอปล่อยให้เราสู้อยู่คนเดียว เพราะแบบเนี้ย ความรักของเรามันจะไปกันรอดจริงๆเหรอ?
เกส รันว่าเธอรอตรงนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปจัดการเอง
แน่ใจนะ ว่าไม่ต้องให้เราขึ้นไปช่วย
อืม ไม่ดีกว่า ถ้ามีเธออยู่ด้วยอ่ะ พี่หวากับแม่จะยิ่งไม่พอใจอ่ะ แล้วก็คงคุยกันยากขึ้นอ่ะ แล้วก็เรื่องเนี้ย มันเป็นเรื่องที่เราควรต้องรับผิดชอบด้วยตัวเราเอง รับรอง เธอกลับขึ้นห้องไปคราวเนี้ย เธอจะไม่เจอแม่และพี่ยี่หวาแล้ว
นี่
โอ้
โอ้โห
แม่ต้อยทำไมกลิ่นมันหอมขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย
หอมมากๆจ้ะนี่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 ยี่หวายี่หวาดูนี่นะนี่นี่เขาเรียกว่าเก่ากี้เสริมสมรรถภาพของผู้ชายใส่ลงไปเยอะๆเลยนะคืนนี้รันนะไม่ต้องหลับต้องนอนแน่ๆ
แม่ต้อยอะ ใส่เพิ่มนะคะ
ใส่เลยลูก
ใส่เพิ่มใส่เพิ่ม
นี่เห็นไหม ใส่เข้าไป ขอคนแป๊บนึงนะคน้
โอ ย เออ แม่ต้อยค่ะ
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าคืนนี้ รันเขาสะกิดเกรซแต่ไม่สะกิดหว่าจะทำยังไงล่ะคะแม่ต้อย
เอา เราก็ไปสะกิดเขาก่อนสิถ้าแกสะกิดน่ะยังไงรันก็เล่นด้วย จะได้กินเยอะๆ ลานกลับมาแล้วเหรอลูก เนี่ย ซุปไก่เสร็จพอดีเลย อ้าวแล้วเกรซไม่มาด้วยเหรอ
เกรซยังไม่มาครับ
งั้นดีเลยจะได้กินข้าวเลยเนาะยี่หว่าไปจัดโต๊ะไปแล้ว
ได้เลยค่ะแม่3 จานนะคะ
อย่าพึ่งครับ รันมีเรื่องจะคุยกับแม่ แล้วก็ กับพี่ยี่หวาด้วยครับ
มีอะไรเหรอลูกรันหื
<laughs>
คืออย่างนี้ครับ ห้องเนี้ย รันกะจะอยู่กับเกรซเขาแค่2 คนนะครับ และการที่มีพี่หวา กับแม่ มาอยู่ด้วยแบบเนี้ย มันทำให้รันรู้สึกอึดอัดอะครับ ฉะนั้น ถ้าแม่ กับพี่หวา ไม่ได้มีธุระอะไรที่จำเป็นจริงๆ นั้นขอให้แม่และพี่หวากลับไปอยู่บ้านตัวเอง ได้ไหมครับ
ลัน นี่นางเกรซมาให้มาพูดอย่างนี้ใช่ปะ ทำไมมันไม่มาพูดเองอะฮะ ทำอย่างนี้มันขี้ขลาดนี่
ใครจะพูดก็เหมือนกันป่ะแม่ นั่นขอพูดตรงๆนะ เอาแบบตรงๆเลยนะแม่ รันไม่ไหวแล้วแม่ รันทนไม่ไหวแล้วอะ ที่ต้องมีแม่มาคอย ยุ่งกับชีวิตของรันตลอดเวลาแบบเนี้ย แค่รันจะมีแฟนน่ะ รันยังมีแฟนตามใจตัวเองไม่ได้เลย ส่วนพี่หวา รันไม่ได้ชอบพี่แล้ว ที่ผ่านมา มันก็แค่ความผิดพลาด ฉะนั้นไม่ว่าพี่จะใช้วิธีไหนนะ รันก็กลับไปชอบพี่ไม่ลงหรอก
ลัน ทำไมพูดอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวนี้กล้าต่อต้านแม่แล้วเหรอ จำได้ไหม ว่าก่อนพ่อตายอ่ะ พ่อสั่งอะไรไว้ ตอบแม่มาสิ ว่าสัญญาอะไรกับพ่อไว้
สัญญาว่า จะเชื่อฟังแม่ครับ
ก็ยังดี ที่ยังจำได้ แต่ก็ต้องทำให้ได้ด้วย ในเมื่อแกพูดตรงๆ แม่ก็ขอพูดตรงๆบ้างก็แล้วกันนะ แม่ไม่ชอบนางเกรซ มันเป็นเด็กแข็งกระด้าง ต่อล้อต่อเถียงไม่ลดลาวาศอก คืนได้มาเป็นสะใภ้แม่นะ แม่คงโดนมันตบเข้าสักวันหนึ่งอะ ลัน แม่ก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ลูกต้องเลิกกับมันแล้วกลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
รันรู้ไหม ว่าแม่เสียใจแค่ไหน ที่รันรักแฟนมากกว่าแม่ ตั้งแต่ลูกไปคบกับผู้หญิงคนนั้น รันก็ไม่ใช่รันคนเดิมอีกต่อไปละ